อ่ะอยากให้พี่แบบ
อ่า อ่าอยากจะให้พี่เล็กนะนะคือ คือพูดนิดนึงว่า ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอยากเราอยากจะรู้จากปากพี่เล็กนะคะตรงนี้ที่ว่าใช้จริงอะค่ะ
ใช่ แค่นี้ก็เก็บไม่ไหวแล้ว ใช้ดีแล้วต้องบอกต่อนะครับ
คนเก็บบอกอยากให้ได้เยอะกว่านี้อีก
เอออยากให้ได้เยอะกว่านี้อีก
โอเค ครับผม ขอบคุณครับ
ฮะจริงป่ะ
นี่ไหม
แต่ว่าดก
น้ำปลาเข้ามาที่พี่รุธ
ดกมากไม่ดีนะคะ
อ๋อดกมากไม่ดี
กิ่งจะหัก
เพราะว่าคนเก็บมันขี้เกียจ
อ๋อ
ดูดูค่ะดูดูดูเป็นแพรเลยค่ะ
โอ้โหดกจริง
อืมดกจริงๆค่ะ
นี่เราเราสัมภาษณ์คนเก็บเองเลย
ๆใช
เออ่สัมภาษณ์แต่ว่าดกมากไม่ดีนะคะ
เหรอ
แต่ว่ามัน
คนเก็บเหนื่อย
แต่คนเก็บเหนื่อยเราก็ได้ตังค์เยอะอะคนเก็บอะ
ได้
ไม่ใช่คนเก็บมันก็อยากจะหนีเหมือนกันมันไปไม่ได้
ดกมาเหอะ ดกให้กิ่งหักเลย
เมื่อกี้ก็ไปทางไหนพลิกนี้ไปใช่ไหม
อ๋อมันไปไม่ได้
เก็บมาแค่นี้หกสิบแล้วนะคะ
พลิกยิบไปเลย
ทิ้งปุ๋ยกันสิ
แล้ววันวันวันเก็บได้กี่กิโลคะเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้บ่เกินแปดสิบค่ะ
มาเนี่ย
อืม
อืมไม่เกินแปดสิบ
พอค่าเล้าไหม
ค่ะ โอ้ยค่าเราเมียออก
ไม่ออก
แล้วธรรมดาไปเก็บที่อื่นเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ตรงอื่นเป็นไงมั้ย
บ่เคยไปเก็บไหนเลยค่ะ
อ
ปีนี้ไม่มี
อยู่ตรงนี้ตรงเดียว
ืม
ไม่ไม่ไม่มีที่ไรอื่นหรอกมี
ของเธอแก่ตัวเองค่ะ
อ๋อ
ไรตะแก
อืม
พริกมันน้อย
โอ้โหของเขานี่รอบเลย
พริกเสียกันหมดเลย
ใช่
พริกไงพริกอย่างสวยจัด
สวยจัดเนาะ
สวยจัด
อืม
ก็
แล้ว
สวยจัด
มีมีของไร่นวรนะ
แล้วของลุงสวยไหมที่บ้านอ่ะ
น่าจะเสียแล้วแหละ
ที่ ที่บ้านสวยไหมคะ
ไร่นวรนะ
โอ้โห นั่นแหละ
เสียแล้วพี่อาจารย์บอกพี่อย่าง
นี่ผมเลย
เออเขา
อ๋อ
แล้วก็เม็ด
ว่าไปชนไงเม็ดร่วงพวกว่าใช่ปะ
มันก็ ใหญ่กว่าผมมือเลยโป๊ะปิ๊โป๊ะปิ๊
น่าจะเป็นน้ำ
อ๋อ
สวย
แช่ด้วยเปล่า
ของเขาสวย
ที่นี่อ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยสาธุเอาไปขายมันทีๆไอ้พวกคนจนเนี่ย ไปขายได้ขายเถอะพอเอ้ย
อันนี้คือเขา คือเก็บนี่ยังไง
โอ้โหนี่ดูแล้วมันดกทีนี้
เก็บเอาแต่เม็ดใหญ่ๆเนี่ยจ้ะในงามงามเนี่ยเนี่ย
เอาเม็ดใหญ่ๆอ๋อ
ไปไป
เนี่ยเนี่ย
พริกนี้พริกยังอยู่งามอยู่เลยจริงแล้ว
ไม่ถูกเลย
อ่าพริกงามอยู่ยังไม่
เนี่ย
อืม
ขึ้นยอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังเพิ่งยอดแต่เนี่ย
เออ
ถือมันเป็นการเริ่มต้นนะเนี่ย
ใช่
ถ่ายดูเถอะของเขาสวยจริง
เนี่ยจะเอาแต่เม็ดใหญ่ๆเนี่ยในงาม
เออแต่คนอื่นน่ะมีหนองมีหนอนเลยนะแต่ของเขาบ่มีนะ
ค่ะ ของเขาไม่มีหนอนเลยนะเนี่ย
ไม่มี ใบชุดชื่น แต่ว่ามันเปาะแต่ในยอดมันเปาะ
เอาล็อกนะ
อืมเก็บเบาๆเลยเก็บมาให้เบาเลยแหละ
เออ เพราะว่ายอดนี่เปาะมาก
ก็ไปเมื่อกี้ไปไล่ข้าวโพดเข้ามาไง
ต้องเบาเลย
เออ ก็เลยเขาไปนู่น มาแต่ของเขาสวยจริง
พอๆกับพรทิพย์ได้ไหม
โอ้โหพรทิพย์สู้ไม่ได้
รู้จักพรทิพย์ไหม
รู้จัก
ธรรมดาที่ไหนกัน
แต่ว่าพรทิพย์เขาก็สวยไปอีกแบบนึง
รุ่นนั้นก็ต้องรุ่นพรทิพย์ใช่ไหมพี่รุธ
นะ
รุ่นนั้นก็ต้องพรทิพย์ใช่ไหม
อ่าบอกพรทิพย์ต้องรู้จักเลย
นี่สวยจัด
รุ่นนั้นต้องรู้จักแล้วพรทิพย์มะ
อืม ช่วยเก็บช่วยเก็บ
และอ่ามันจะจูบ
แต่ว่ามัน
พริกสวยต้อง
จูบหัว
ถูกจริง
เก็บเบาๆอ่ะพริกมันอ่อนมากเลย
ตรงๆสั้นๆเรื่อง
ๆอ่อนอ่อนอ่อน
อ่อน
ยอดกระเปาะ
พริกก็อ่อน เพราะว่าเวลาเราเหมือนกับเขาอะไรนะ
หน้าคนเก็บก็เหมือนจะอ่อนนะ
ถั่ว ถั่วฝักยาวอะไรนะยังแบบ
อืม
อ่อนไปหมด
อ่อนแบบ
หน้าอ่อนไหม
ก็เลย
ไม่อ่อนเลย
ก็เลยนั่นไง
อ่อนไปหมด
เป็นไงเฮ้ยบ่อ่อนเลย
เชื่อแต่แก่
อ่อนไปหมดเลย
เอออ่อนไปหมด
จะไปแต่ว่าวัดเขาถามหาเราละ จวนเราละ
คนเก็บก็จะบอกว่าไม่หมดร่องสักที
ไปกินเหล้าเยอะดิกินเหล้าเยอะมันก็จะจวนง่ายอะดิ
อืม
กับบ่เยอะเท่าไหร่กับเมื่อละกักสองกัก แต่ว่ากับบ่มีกับบ่กิน
อืม